สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็มีวิธีนะคะ กู้ข้อมูลโปรเจกต์ค่ะใน KineMaster ค่ะ ออยคิดว่าทุกคนนะคะในการตัดต่ออาจจะมีประสบการณ์การกดลบหรือว่าเผลอกดลบ ไฟล์โปรเจกต์หรือว่าไฟล์รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอาจจะกลุ้มใจว่าโอ๊ยตัดต่อมาตั้งนานแล้วแต่ทำยังไงดีนะไฟล์หายอาจจะต้องมาตัดต่อใหม่ก็เสียเวลาอีกทำให้หมดกำลังใจนะคะ วันนี้ออยขอแชร์ประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาดูกันค่ะออยมีวิธีนะคะ โดยที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ เพราะว่าออยคิดว่ามันน่าจะเสถียรและสามารถที่จะกู้ข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการเนี่ยได้ดีที่สุดค่ะ ถ้ายังไงลองมาดูกันนะคะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ไปที่โปรแกรม KineMaster ก่อนค่ะ แล้วก็กดเปิดขึ้นมานะคะ ค่ะ สังเกตที่ลูกศรนะคะ ไปที่การตั้งค่าค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ มาเจอหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น ตำแหน่งจัดเก็บไฟล์ บันทึกเสียง บันทึกวีดีโอ บันทึกรูปภาพ แล้วก็บันทึกเฟรมนะคะ อันนี้ค่าเริ่มต้นของออยตั้งนะคะ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เริ่มต้นของอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะ อันนี้วันนี้ออยจะมาขอนำเสนอนะคะสำหรับคนที่จัดเก็บใน SD card นะคะ แต่สำหรับคนไหนนะคะที่เก็บข้อมูลนะคะไว้ในความจำเครื่องมือถือนะคะ ก็อันนี้ออยลองแนะนำนะคะไปดาวน์โหลดค่ะใน Play Store นะคะ เข้าไปนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ Recovery ค่ะ ลองมาใช้ดูนะคะ แล้วลองสแกนดูค่ะว่าจะได้ผลหรือเปล่า เพราะโดยส่วนตัวแล้วออยไม่เคยใช้วิธีนี้ในการกู้ข้อมูล สำหรับความจำในมือถือค่ะ เดี๋ยว ให้ผู้รู้ท่านอื่นนะคะ ที่เคยทำมาแนะนำอีกทีนะคะ อันนี้ออยขอแนะนำขั้นตอนต่อไปในการ ที่จะทำการกู้ข้อมูลใน SD card ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มวิธีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เข้าไปที่ Google ค่ะ ไปพิมพ์คำว่า File Recovery ค่ะ แล้วก็ไปหาลิงก์นะคะ ด้านล่างค่ะ จะเป็น software.thaiware.com ค่ะ กดเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเจอลิงก์นะคะ SUS Data Recovery ค่ะ กดอันนี้เข้าไปในลิงก์นี้ค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ หลังจากที่กดดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็ทำการติดตั้งค่ะ โปรแกรมลงในเครื่องค่ะ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของเครื่องค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปเปิดโปรแกรมนะคะ ก็ให้นำ SD card ค่ะ ไปใส่ใน card reader นะคะ แล้วก็ไปเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมได้เลยค่ะ พอทำการเปิดโปรแกรมค่ะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ ก็ไปดับเบิลคลิกค่ะที่ Drive ที่เป็น SD card ค่ะ แล้วก็กดคำว่าสแกนนะคะ ตรงช่องสีฟ้าด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่กดสแกนไปแล้วนะคะ เครื่องในโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการสแกนค่ะ หาไฟล์ที่เราลบไปนะคะ ใน SD card ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ระยะเวลานะคะจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยขึ้นอยู่ความจุของ SD card ที่เราใช้ด้วยนะคะ รอไปสักพักค่ะ ก็สแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ออยวงกลมไว้ด้านบนสีน้ำเงินนะคะ จะมีโฟลเดอร์อยู่ 2 ตัวค่ะ ช่องบนเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่ลบทั้งหมดค่ะ ด้านล่างอะค่ะ ก็จะเป็นตัว SD card ค่ะ ซึ่งเราก็ไปเลือกตัว SD card นะคะ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยก็มาหาโฟลเดอร์ที่เป็น KineMaster ค่ะ ค่ะ พอเลือกแล้วนะคะ ก็จะเจอโฟลเดอร์นะคะ ด้านขวามือค่ะ ออยจะกู้โปรเจกต์ออยก็ไปคลิกในโฟลเดอร์โปรเจกต์ค่ะ ในที่สุดก็เจอแล้วนะคะ โปรเจกต์ที่ออยเผลอลบไปค่ะ แต่ทีนี้โปรเจกต์ของออยยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ตอนทำแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ตั้งชื่อโปรเจกต์แล้วก็จะหาได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์นั้นขึ้นมาเลย แต่นี้ออยก็จะติ๊กอันที่คิดว่าน่าจะใช่โปรเจกต์ที่ออยลบไปนะคะ ติ๊กทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปลบที่หลัง แล้วก็ไปกดนะคะ ตรงช่องสีฟ้าด้านล่างค่ะ Recover ค่ะ ค่ะ และหลังจากที่กดไปแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างนี้ค่ะ เขาจะให้เลือกที่ที่เราจะนำไฟล์ตัวนี้ค่ะ กลับไปเก็บที่ไหนนะคะสำหรับตรงนี้ออยเลือกกลับไปเก็บใน SD card เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะใน SD card แล้วก็จะไปเจอหน้านี้ค่ะ ออยก็จะไปหาโฟลเดอร์ KineMaster ค่ะ เพื่อที่จะเอาไฟล์ตัวที่เราจะกู้ข้อมูลเนี้ยกลับเข้าไปที่เดิมที่เราลบไว้ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ทำการเซฟไฟล์ที่เราต้องการกู้คืนแล้วใส่ใน SD card ค่ะ ทีนี้เราก็ถอด SD card ค่ะ จากคอมพิวเตอร์นะคะ เข้าไปใส่ในมือถือค่ะ แล้วลอง test ดูค่ะ โดยที่เราเข้าไปเลือกในโปรแกรม KineMaster ค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเจอโปรเจกต์ที่เราเผลอลบไปนะคะ โปรเจกต์กลับมาแล้วค่ะ ทีนี้เราไม่ต้องทำใหม่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ และในวิธีเดียวกันนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะไปกู้ไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วีดีโอต่างๆ ค่ะ ที่เราเผลอลบไปหรือว่าไม่ได้ตั้งใจลบแล้วก็กลับมาแล้วหาไม่เจอนะคะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ยังไงถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ